สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงหัวข้อของความรักแท้นะครับ ทำไมผมถึงจั่วหัวข้อว่า ความรักแท้นะมันไม่มีจริง ทุกคนเคยเป็นไหมครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเคยชินกับภาพของละครเนี่ยที่บ่งบอกว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมันจะต้องอยู่กันไปจนแก่เฒ่า หรือว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีใครสักคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วนะมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงลองไปดูสถิติกันไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่าในปัจจุบันเนี่ยการหย่าร้างเนี่ยมีอัตราที่สูงขึ้นมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเกือบจะ50%แล้วนะครับ ซึ่งคุณต้องอย่าลืมนะว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ยนิยมแต่งงานกันน้อยลงนะแต่อัตราหย่าร้างมันก็กลับสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณไม่ต้องคิดนะครับว่าแล้วเอาอีก 50% เนี่ยก็มีคนที่รักกัน คุณรู้ไหมครับว่าความจริงแล้วคนที่เขาไม่หย่ากันเนี่ยการเป็นเหตุผลทางด้านกฎหมาย วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้คุณฟังครับ เรื่องราวที่ผมได้รับเนี่ยมาจากอัยการท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ปรึกษาเคสของผู้หญิงคนหนึ่ง โดยถ้าคุณจะเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงคนนี้ได้ดีเนี่ยผมขออนุญาตเล่าเท้าความถึงอดีตของผู้หญิงคนนี้ก่อน ผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้นะครับรู้จักกันตั้งแต่ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มทำงานใหม่ๆ โดยตัวของผู้หญิงเนี่ยเริ่มทำงานจากการเป็นพนักงานธนาคาร ตัวของผู้ชายนะครับก็เริ่มจากการทำงานเป็นช่างในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ทำงานกันไปครับช่วงระยะเวลาหนึ่งปรากฏว่าผู้หญิงสามารถไต่ขึ้นมาถึงในระดับตำแหน่งผู้จัดการของธนาคารได้ ซึ่งต้องเข้าใจนะครับถ้าย้อนกลับไปสัก10ปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงเป็นหัวหน้างานแล้วก็เป็นงานธนาคารเนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ในขณะที่ผู้ชายนะครับก็ทำงานสอบเรียนต่อปริญญาตรีนะครับแล้วก็สอบจนกระทั่งได้เข้าทำงานจนกระทั่งได้บรรจุเป็นพนักงานประจำของหน่วยงานกระทั่งวันหนึ่งนะครับทั้งสองคนก็มาตกลงว่าจะแต่งงานกันแล้วจะมีลูกด้วยกัน ซึ่งตัวผู้หญิงเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะดูแลลูกให้ดีที่สุด เขาก็เลยตัดสินใจว่าตัวเขาเนี่ยจะยอมออกมาจากงานเพราะว่าเงินเดือนของเขาเนี่ยน้อยกว่าเงินเดือนของสามี แรกๆนะครับทุกอย่างมันก็ดีโรแมนติกสดใสนะครับ ตัวสามีเองเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยภรรยานะครับอยู่บ้านจะเหงาไหมซื้อนู่นซื้อนี่มาให้กิน และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ10ปี ผู้หญิงเริ่มรู้สึกแปลกๆกับผู้ชายครับ กระทั่งวันหนึ่งก็จับได้ว่าตัวของผู้ชายมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับน้องฝึกงานในที่ทำงานของตัวเอง ผู้หญิงก็มีการโต้เถียงกับผู้ชายเล็กน้อยไม่ได้รุนแรงมากนะครับคือเขาก็ใช้เหตุผลละ ปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเบื่อ แล้วก็ ไม่แต่งตัวไม่ดูแลตัวเองแล้วก็พูดมากน่ารำคาญ ผู้หญิงอ่ะได้ฟังอย่างนั้นนะครับเขาก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยเพราะเขาคิดว่าการที่เขายอมเสียสละอาชีพของตัวเองเนี่ยออกมาอยู่กับผู้ชายเนี่ยเพราะคิดว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องรักและก็ดูแลเขาได้ตลอดชีวิต ท้ายที่สุดนะครับผู้หญิงคนนี้ก็กำลังจะไปตัดสินใจหย่าที่อำเภอ แต่เผอิญผู้หญิงคนนี้รู้จักกับอัยการท่านเนี้ย อัยการเขาก็เลยแนะนำอย่างนี้ครับ แม้ว่าตามกฎหมายไทยเนี่ย จะมีระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะถ้าสมมติหย่ากันแล้วนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะต้องดูแลส่งเสียเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งรวมถึงนะครับจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูบุตรที่อายุยังไม่ถึง20ปีด้วย แต่เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับมีน้อยมากๆเลยนะที่ผู้ชายอ่ะจะส่งเสียเลี้ยงดูภรรยาที่ตัวเองหย่าไปแล้วรวมถึงบุตรด้วยโดยมากทั้งค่าใช้จ่ายส่วนตัวรวมถึงบุตรเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ภรรยาเนี่ยจะต้องออกไปดูแลตัวเอง ซึ่งนั่นนะครับก็เลยทำให้ท่านอัยการเขาแนะนำว่าจริงๆแล้วไม่ควรหย่านะครับ เพราะว่าถ้าสมมติหย่าแล้วเกิดเขาไม่ดูแลขึ้นมาเนี่ยการที่เราจะไปเรียกร้องต่อหัวหน้างานเนี่ยว่าสามีไม่ดูแลเราเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วเพราะมันหย่าขาดกันไปแล้วครับแต่ถ้ากลับกันเนี่ยเราไม่หย่าสามารถอ้างว่าเราเนี่ยยังเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เอาเรื่องนี้ไป โวยวายกับหัวหน้างานได้ว่าเอ๊ะทำไมสามีได้โบนัสมาไม่แบ่งให้เราไม่ดูแลลูกตรงนี้เราสามารถพูดได้ครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับผู้หญิงท่านนี้นะครับก็เลยตัดสินใจยึดมั่นในความรักอันสวยงามก็คือไม่หย่ากันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายก็ย้ายหนีออกไปกับน้องฝึกงานนะครับแล้วก็ส่งเงินมาให้เพื่อเลี้ยงดูลูกกับตัวของเขาตามสมควร เรื่องนี้กำลังบอกอะไรเราครับมันกำลังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักที่เราใฝ่ฝันถึงความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจริงๆมันไม่มีจริงนะครับในโลกความเป็นจริงนะครับความรักมันเท่ากับผลประโยชน์ คุณลองคิดดูนะครับถ้าวันหนึ่งคุณมีชีวิตเหมือนในละครก็ได้คุณเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ดูแลคุณมาตั้งแต่เด็กเป็นพระเอกขี่ม้าขาว แต่วันหนึ่งพอโตขึ้นคุณพบว่าเขาเอาแต่ดื่มเหล้า งานการไม่ทำ คุณคิดว่าคุณจะยังอยากที่จะ รักกับผู้ชายคนนี้หรือแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ไหมครับ แต่กลับกันวันหนึ่งคุณอาจจะเจอผู้ชายคนหนึ่งออกจะไปทางน่ารำคาญในซ้ำแต่คุณพบว่าเขาเนี่ยทำงานทำการมีความคิดที่ดีแล้วก็สามารถที่จะนำคุณไปในจุดที่ดีขึ้นในชีวิตได้คุณว่าสองแบบเนี่ยคุณจะเลือกใครครับซึ่งตรงนี้ผมว่าแต่ละคนนะครับก็น่าจะมีคำตอบในใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมมากครับขอบคุณครับ